ส่วนที่บางปะกงฉะเชิงเทราค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ตอนช่วงหัวค่ำยังไม่ถึงช่วงเขาดาวเลยมีคนเมาแล้วเรียบร้อยเมาแล้วก็ขับนะตำรวจตั้งด่านจับลุงตัวตึงได้หนึ่งคนลักษณะคือโวยวายอาละวาดเขวี้ยงบัตรประชาชนใส่ตำรวจจับเขมรได้อีกหนึ่งคนบอกโอ้โหอ้อนวอนขอร้องอย่าส่งกลับเขมรอย่าส่งกลับบ้านเลยอ่ะลองดูคลิปตอนที่ลุงกร่างใส่ตำรวจก่อนค่ะ
อ้าวเปล่ามา ผมก็นั่งนี่แล้วไง
แล้วก็เป่ายาวๆ เป่ายาวเป่าดิเป่ายาวๆลุงเป่ายาว
เป่ายาวไง
เป่ายาวยังไงไม่ได้เป่าเลย
เอ้า เอ้า
เอาเป่า
โอ้ยแค่กินเหล้ามาขวดเล็ก
สองร้อยห้าสิบหก
ขวดเล็กนะ แหมขับมาแค่นี้อะไรนักหนาวะ เนี่ย
เอาพี่ดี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 เอาดีดีเออ
นั่งมอเตอร์ไซค์จากโน่น
เออนั่งดีๆทำดีๆเออให้เกียรติกันหน่อย
โอ้ ติดคุกก็ติดดิ โอ้นักหนา
ไม่ใช่มาโยนเพี้ยงทางนี้
ผมไม่ได้ผิดอะไรเนี่ยแค่
ก็เมาแล้วขับไง
โถ
แค่นั้นแหละแล้วมาเฟี้ยงใส่ทำไม
สองร้อยชัวร์
นี่คือหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาค่ะวันสิ้นปีค่ะคุณผู้ชมคะตำรวจเขาตั้งด่านเมาไม่ขับตรงทางเข้าตลาดโรงสีถนนเทพรัตน์บางนาตราดช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ตั้งด่านแค่สองชั่วโมงนี่เรียกว่าจับคนเมาได้ห้าคนนะขี่มอเตอร์ไซค์กันมาทั้งหมดเลยไฮไลท์อยู่ที่สองคนคือลุงเฉลาอายุห้าสิบเจ็ดเป็นพนักงานขับรถเก็บขยะของเทศบาลนะคะก็ขี่รถมาเจอด่านตรวจแล้วก็กร่างใส่ตำรวจเอะอะโวยวายเป่าแอลกอฮอล์ปูดเข้าไป สองร้อยห้าสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เกินไปห้าเท่าเลยทำให้ตำรวจต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะพอรู้อย่างนั้นปุ๊บไม่พอใจลุกขึ้นยืน เจ้าหน้าที่ขอบัตรประชาชนหยิบให้ก็จริงแต่เขวี้ยงใส่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ดื่มไปแค่ขวดเล็กๆขวดเดียวเท่านั้นเอง ขึ้นไม่ได้ยังไงสองร้อยห้าสิบหก เออตัวเลขมันไม่โกหกอยู่แล้วนะคะส่วนอีกคนหนึ่งที่โดนจับได้คือบุญญาอายุยี่สิบเก้าปีเป็นคนกัมพูชาก็บอกว่ากำลังขับรถกลับหอแถวบางพลีน้อย อ่ะจับเป่าแอลกอฮอล์ก่อนมากัมพูชามาเป่า ปูด เต็มแรง เลขที่ออก ตอกตอกตอกสองร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เกือบห้าเท่าเหมือนกันหลังจากนั้นรู้แน่ว่าโดนแล้วนะคะเลยอ้อนวอนตำรวจบอกขอขอขออย่าส่งกลับคืนกัมพูชาผมรักประเทศไทยผมอยู่ประเทศไทยยี่สิบปีผมไม่อยากกลับบ้านเกิดผมเกลียดขี้หน้าฮุนเซน เออเออลองฟังหน่อยค่ะ
ชัดเจนเราชัดเจนอยู่แล้ว
แล้วเราเป็นคนที่ไหน
ผมเป็นคนกัมพูชากลับไปหาฮุนเซนเปล่าผมบอกฮุนเซนผมไม่เกี่ยวผม ผมมาหาเนี่ยผมมาหาต่างผมไม่ได้ไป เกี่ยวอะไรกับฮุนเซนเลย ครับผม
ชัดเจนเราชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผม
ถ้าเรากลับไปเราก็ต้องไปเป็นทหาร
โอ้ยผมไม่เอาไม่เอาด้วยครับพี่
ทำไมอ่ะ
ทหารเนี่ยผมไม่ไม่ไม่ยกเลยพี่
รักเมืองไทยเลยใช่ไหม
ครับรัก ผมอยู่เมืองไทยหลายปีแล้ว แซนเปล่าผมบอก
คือไอ้เรื่องจะส่งกลับไม่ส่งกลับนะเดี๋ยวขอดูใบอนุญาตก่อนคือถ้ามีใบอนุญาตถูกต้องอะไรก็แล้วแต่เอาก็อยู่ได้แต่ถ้าไม่มีก็ต้องโดนส่งกลับอยู่ดีอะพี่นะแต่ไอ้ที่โดนแน่ๆคือเมาแล้วขับนะคะเป่าออกมาสองร้อยกว่ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์โดนอยู่แล้วนะคะเจ้าหน้าที่เดี๋ยวดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะตอนนี้จับได้ทั้งหมดยี่สิบคนก็เนี่ยค่ะด่านตั้งด่านตรวจจับพวกเมาแล้วขับ